สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับช่องโชคดีดอน YouTube นำสาระดีๆสู่ท่านผู้ชม มาตามนัดครับ1 ทุ่มตรง 21 พฤศจิกายน 2564 ครับคลิปเมื่อกลางวันได้เชิญชวนพี่น้องที่เป็นเกษตรกร เป็นชาวนาเป็นอสม.มาชมคลิปนี้ครับเพื่อที่จะรู้เงินเข้าเงินออกจากบัญชีธนาคารธกส.นะครับ ซึ่งเกษตรกรตอนนี้รัฐบาลมีโครงการทำประกันรายได้พืชหลายชนิดนะครับ ก็มีทั้งประกันรายได้ข้าวประกันรายได้มันสำปะหลังประกันรายได้ ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ต่อไปก็จะมีการเสนอ ประกันรายได้ปาล์มน้ำมันประกันรายได้ยางพาราเข้าที่ประชุมครม.เพื่ออนุมัติโครงการต่อไป หาก โครงการประกันรายได้นะครับ มีการจ่ายเงิน เกษตรกร ถ้าทำ ตามคลิปนี้นะครับพอเวลาเงินเข้าบัญชีธนาคารธกส.ท่านจะทราบทันทีเพราะ เขาแจ้งทางไลน์ก็กดเข้าไปดูทางไลน์เงินเข้าเท่าไหร่รู้หมดเลยนะครับอันนี้จะเป็นประโยชน์กับเกษตรกร แล้วก็เป็นประโยชน์กับชาวนาโดยเฉพาะตอนนี้กำลังรอเงินประกันรายได้ข้าว เงินเข้าหรือยังทำนองนี้นะครับถ้าเงินเข้าเขาแจ้งมาทางไลน์เลยติ้งมาเลยเราก็กดดูก็จะทราบยอดเงินด้วยนะครับ บัญชีธกส.นะครับ ส่วนอสม.ก็มีประโยชน์นะครับเพราะว่าอสม.รับค่าป่วยการทุกเดือน ถ้าเงินเข้าบัญชีธนาคารธกส.ของอสม.เวลาใด ก็แจ้งเตือนมาทางไลน์ก็กดดูทางไลน์ก็ทราบ ครับก็หวังว่าคลิปนี้จะทำประโยชน์ให้กับท่านผู้ชมทางบ้านพอสมควรครับ ไปชมไปฟังรายละเอียดครับวิธีการสมัคร รับแจ้งทางไลน์เงินเข้าเงินออกบัญชีธกส.นี่ทำอย่างไรครับ มันมี2ขั้นตอนนะครับขั้นตอนที่1ต้องเพิ่มเพื่อนกับ @BAAC Family ก่อน นะครับ ส่วนใครเคย เพิ่มเพื่อนไว้แล้วก็ไม่ต้องไปเพิ่ม ก็ลัดไปขั้นตอนที่2กดสมัครรับบริการแจ้งเงินเข้าออกเลยนะครับ คนที่เคยเป็นเพื่อนกับ @BAAC Family นี่ก็คือคนที่เคยสมัคร ทางโทรศัพท์นี่แหละครับ เคยสมัครขอกู้เงินกับธนาคารธกส.ผ่านไลน์นี่แหละ เมื่อปีที่แล้วเนี่ยมีโครงการกู้สู้โควิดของธกส.นะครับ ซึ่งเวลาก็จะกู้ผ่านไลน์นั้นจะกู้ธนาคารธกส.นั้น ก็ต้องเพิ่มเพื่อนกับ @BAAC Family ก่อนใครที่มี @AAC Family อยู่แล้วใครที่เป็นเพื่อนกับ AAC Family ธกส.อยู่แล้วไม่ต้องทำขั้นตอนนี้ ข้ามไปขั้นตอนที่2กดสมัครรับการแจ้งเตือนเลยนะครับส่วนใครที่ยังไม่เคยเป็นเพื่อน กับ @BAAC Family ต้องเพิ่มเพื่อนก่อนไปดูขั้นตอนเพิ่มเพื่อนครับ ขั้นตอนเพิ่มเพื่อนท่านก็เชื่อมต่อเน็ตแล้วก็ท่านก็กดเข้าไลน์ท่านนะครับ กดเข้าไลน์นะครับ พอกดเข้าไลน์ปั๊บ ให้เอามือไปกดที่หน้าหลักครับ มันจะเป็นรูปบ้านแล้วมีตัวหนังสือคำว่าหน้าหลักนะครับ ดูตามลูกศรชี้เลยนะครับสีแดงก็เอามือกดตรงนั้น พอกดแล้ว ก็ไปกดเพื่อนๆก็จะเป็นรูปคนมีเครื่องหมายบวกครับอยู่ด้านบนสุดตามลูกศรชี้ พอกดแล้วก็จะมี กลมๆนะครับมีตัวหนังสือคำว่าค้นหาอยู่ข้างล่างนะครับเป็นกลมๆท่านก็กดตรงนั้นแหละครับเขาเรียกว่ากดค้นหา ต่อไปก็มือไปกดคำว่า Line ID ให้เป็นปุ่มเขียวๆนะครับ เมื่อกด Line ID เป็นปุ่มเขียวๆแล้วก็พิมพ์ Line ID ที่เราจะเป็นเพื่อนใส่ ก็คือ @BAAC Family ครับ เสร็จแล้วก็กดค้นหาครับกดปุ่มใสๆเพื่อค้นหา ก็จะเจอ รูปธกสแบบนี้ครับ B ตัวใหญ่ AAC Family แล้วก็เอามือกดปุ่มสีเขียวตัวหนังสือสีขาวคำว่าเพิ่มเพื่อนเอามือกดปุ่มแล้วครับเพิ่มเพื่อนปั๊บเท่านี้ก็เสร็จ พอกดเพิ่มเพื่อนต่อไปตัวนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นแชทใครจะเข้าไปเลยก็ได้หรือใครจะออกมาจากไลน์ก่อนก็ได้นะครับ ก็เป็นว่าเพิ่มเพื่อนกับ BAAC Family ธกสเรียบร้อยแล้วครับ ครับก็จบขั้นตอนที่1ครับขั้นตอนเพิ่มเพื่อนกับ BAAC Family ต่อไป อยู่ในไลน์ท่านจะมีเพื่อนอีก1คนก็คือ @BAAC Family นะครับ ส่วนใครที่เคยเป็นเพื่อนกับ @AAC Family แล้วโดยการเข้าไปขอกู้เงินตั้งแต่ปีก่อนๆนะครับ ขั้นตอนที่1ท่านไม่ต้องทำท่านลัดทำขั้นตอนที่2เลยซึ่งมาดูขั้นตอนที่2ต่อไปครับ ขั้นตอนการสมัครครับ ซึ่งขั้นตอนสมัครต่อไปนี้เราไม่ได้ทำใหม่นะครับก็ขออนุญาตว่า มันทำค่อนข้างยากอยู่เพราะว่าถ้าเราจะไปลบ ของเก่าเราที่เคยสมัครไว้ทิ้งแล้วก็สมัครใหม่มันยุ่งยากหลายขั้นตอน ต่อไปนี้เป็นขั้นตอนที่เราเคยทำคลิปไว้เมื่อปีที่แล้วนะครับ ทำวิธีเดียวกันนี่แหละเราจะมาต่อจากนี้ไปท่านก็ชมไปจนจบนะครับก็จะทราบวิธี นะครับ ชมตั้งแต่บัดนี้ไปจนจบนะครับขั้นตอนวิธีการสมัครครับ ทีนี้เราก็กดสมัครครับเราออกจากไลน์เมื่อกี้เราก็กดเข้าไลน์ใหม่ครับทีนี้กดปุ๊บเข้าไป เสร็จแล้วเราจะเห็นตัวนี้ เป็น อยู่ในห้องแชทของเราเนี่ยมันจะมี รูปธนาคารธกส BAAC Family นี่ เราก็กดตรงนี้ครับเมื่อเราเข้าไลน์แล้วก็กดตรงนี้กด BAAC Family กดเข้าไปเลยครับ กดเข้าไปก็จะมาหน้านี้นะ เห็นไหมครับเราจะเห็นตรงนี้เขามีรูป คนผู้หญิงกับผู้ชายแล้วก็มีภาษาอังกฤษ BAAC Connect แล้วก็บอกว่าลงทะเบียนฟรีอยู่ตรงนี้ครับ เราก็เอามือมากดตรงที่เอามือมากดตัวหนังสือคำว่าลงทะเบียนฟรีนี่เลยครับกดตุ๊บเข้าไปเลยนะครับ กดตุ๊บเข้าไปบางเครื่องเขาก็จะถามแบบนี้ บางเครื่องก็ไม่ถามจะไปขั้นตอนกดรับสมัครเลย ถ้า มีถามแบบนี้เราก็กดอนุญาตนะครับ เสร็จแล้วจะเข้ามา ตรงนี้ก็กดสมัครใช้บริการ เมื่อกดสมัครใช้บริการก็จะมาหน้านี้ให้เรามือไปกดยอมรับให้เป็นสีเขียว กดยอมรับให้เป็นสีเขียวเสร็จแล้วก็กดยืนยัน เสร็จแล้วก็จะเป็นขั้นตอนใส่เลขประชาชน13หลัก ของเจ้าของบัญชีนะครับ เสร็จแล้วก็มากดตรงนี้เพื่อใส่วันที่เกิดกดตรงนี้ปุ๊บ สมมติวันที่6ก็กดปุ่มเขียว เสร็จแล้วก็มา กดเดือน สมมติเดือนมกราก็กดปุ่มมกราต่อไปก็กดตรงนี้พศ ก็เลือกพศเกิดแล้วก็กดปุ่ม ต่อไปก็ใส่หมายเลขโทรศัพท์ นะครับ อันนี้จะปิดไว้ ก่อนเพราะกดหมายเลขโทรศัพท์เสร็จแล้วก็กดยืนยัน พอกดยืนยันเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปก็ออกจากไลน์ไปก่อน เพื่อไปโทรเอารหัสครับ ก็ออกจากไลน์ เสร็จแล้วก็มาทำการโทรศัพท์ครับ โทรศัพท์เพื่อเอารหัสไปใส่นะครับมาใส่ตรงนี้ นะครับ โทรศัพท์ให้โทร ให้กดดอกจันนะครับ กดดอกจันออกจากไลน์แล้วมาโทรศัพท์นะครับ กดดอกจัน179ดอกจันแล้วกดหมายเลขประชาชน13หลัก ตามด้วยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออกสักครู่เขาก็จะขึ้น อยู่หน้าจอก็จะขึ้นรหัสมา จะมีเลข7ตัว แล้วก็เอาเลข7ตัวมากรอกลงตรงนี้ นะครับ แล้วก็เข้าไลน์ไปใหม่ เข้าไลน์มาใหม่ เสร็จแล้ว พอมาถึงขั้นตอนนี้ ก็เอาเลข7ตัวนั้นมากรอกลงตรงนี้ กรอกลงตรงนี้แล้วก็กดยืนยัน พอกดยืนยันปุ๊บก็จะมีรหัส OTP นี่ มายังข้อความของเรา6ตัวนะครับทีนี้ อันนี้ยกตัวอย่าง ใส่เลข7ตัวครั้งแรกก่อนนะครับนี่ อันนี้ขั้นตอนเดียวกันกับเมื่อกี้เราออกจากไลน์แล้วเมื่อออกจากไลน์แล้วก็ไปกดดอกจัน179ดอกจันหมายเลขประชาชน13หลักของเราเสร็จแล้วก็กด สี่เหลี่ยมก็จะ มีรหัสขึ้นมาหน้าจอ7ตัวแล้วก็มากรอกเสร็จแล้วก็กดยืนยัน พอกดยืนยันเสร็จแล้ว ก็จะมีรหัส OTP มาในข้อความโทรศัพท์ของเราเป็นเลข6ตัวทีนี้ เราก็เลข6ตัวมากรอก ตรงนี้ กดยืนยัน พอกดยืนยันแล้ว เขาก็จะเข้ามาข้อมูลของเราเลยทีนี้ โทรศัพท์จะโชว์ข้อมูลบัญชีของเราที่เปิดไว้กับธกส.ถ้าเรามีหมายเลขบัญชีเปิดหลายบัญชีก็จะโชว์ขึ้นมาทุกบัญชี เสร็จแล้วเราก็ต้องเลือกบัญชีที่ เรารับเงินจาก โครงการเกษตรต่างๆ มันจะมีบัญชีเดียวนั่นแหละครับที่เรา ได้รับเงินจาก โครงการประกันรายได้โครงการไร่ละ500อะไรก็แล้วแต่ ถ้ามีหลายบัญชี เราก็ไม่เลือกเราก็เลือกใช้ที่บัญชีที่เงินเข้าเมื่อปีที่แล้วเราคงจำได้ ก็ จะใช้บัญชีไหนก็มือไปกด ปุ่มกลมๆข้างหน้านั้นให้เป็นเครื่องหมายถูกนะครับ แล้วก็กดยืนยันนะครับ เสร็จแล้ว เขาจะขึ้นมาให้ตรวจสอบว่าถูกไหม ต่อไปมันจะเหลือบัญชีเดียวจะมีเครื่องหมายถูกอยู่ตรงนี้ ถ้ามันไม่ใช่เราก็กดออก กดกลับไปเลือกใหม่ถ้าใช่ มันมีเครื่องหมายถูกอยู่ตรงนี้แล้วก็เลขบัญชีที่เขาปิดไว้ มันใช่ เราก็กดยืนยัน นะครับพอกดยืนยันปั๊บเสร็จแล้ว บนหน้าจอโทรศัพท์ของเราก็จะ ขึ้นชื่อของเราเขาจะขึ้นว่ายินดีต้อนรับสู่บริการแล้วก็คุณแล้วก็ชื่อไม่มีนามสกุลของคุณนะครับ เสร็จแล้วเมนูด้านล่างนี้ตอนเราเข้ามาครั้งแรกมันจะเป็นลงทะเบียนฟรีตอนนี้เขาจะเปลี่ยนข้อความเป็น จัดการข้อมูลนะครับ ก็เป็นว่า ลงทะเบียนเสร็จเรียบร้อย ก็ออกจากไลน์ไปเลย ทีนี้พอเราไปลองถอนเงินดูครับ มันก็จะมีการแจ้งเตือนผ่านไลน์ของเราเนี่ยแหละมา พอธกส.เขาโอนเงินประกันรายได้โอนเงินไร่ละ500โอนเงินต่างๆที่มันเป็นเงิน โครงการสนับสนุนจากภาครัฐช่วยเกษตร ก็จะแจ้งเตือนทางไลน์ เราก็กดเข้าไปดูตรงนี้ได้ตรงไลน์ BAAC Family ก็จะรู้นะครับ เงินเข้าเงินออกเราไปถอนเองเราให้คนไปกด ATM ให้แจ้งหมดเงินคนโอนเข้ามาแจ้งหมดนะครับแจ้งผ่านทางไลน์นี้ ก็หวังว่าคงจะทำเป็นทุกคนนะครับถ้าดูไม่เข้าใจก็ดูหลายๆรอบและค่อยๆศึกษาไป จนคิดว่าชำนาญเสร็จแล้วก็ลงมือทำนะครับท่านก็จะได้รับแจ้งเตือน เงินเข้าเงินออกสบายเลยถ้ามีเงินประกันรายได้ เกษตรกรเข้ามันก็แจ้งเตือนมาปุ๊บเราก็กดดูทางไลน์เสร็จแล้วก็เอาบัญชีไปถอน หรือไม่ก็เอาบัตร ATM ไปกดเงินได้สบายเลยครับ รู้ได้ทันท่วงทีเมื่อมีเงินเข้าเงินออกครับ คลิปนี้ลาไปก่อนครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับขอขอบคุณที่ดูจนจบหวังว่าจะเป็นประโยชน์แก่ท่านผู้ชมครับ สวัสดีครับ